อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวใส่ขวดเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ฟังด่วน รัฐแจกเพิ่มอีกคนละ สองร้อย บาท วันนี้ หนึ่ง กรกฎาคม แต่วันนี้เช็คแล้วเงินไม่เข้าบัตรทำอย่างไรดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับข่าวใส่ขวดคลิปนี้นะคะ ก็จะนำข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาบอกกับทุกๆคนนะคะ เพราะว่าวันนี้ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ทุกคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือเดือนละ สองร้อย บาทกับ สามร้อย บาทนะคะ และจะได้รับเพิ่มในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรคนจนอีกเดือนละ สองร้อย บาท โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ เดือนนี้เลยก็คือ หนึ่ง กรกฎาคม เป็นเดือนแรกโดยรัฐบาลจะให้เพิ่มเป็นเวลาทั้งหมด หก เดือนจนถึง หนึ่ง ธันวาคมนะคะ แต่บางคนนะคะ เช้านี้ก็เข้าไปเช็คแล้วนะคะ หลายๆคนบอกว่ายังไม่ได้รับเงินในส่วนนี้เลยนะคะ คือในส่วนของเงินเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย บาทนี้นะคะ หลายคนติดปัญหาตรงนี้นะคะ เราก็เลยนำข้อมูลสำหรับเงินเพิ่ม สองร้อย บาทตรงนี้นะคะ มาแจ้ง ก็คือทุกคนที่วันนี้ได้รับเงิน สองร้อย บาทและ สามร้อย บาทนะคะ จะต้องได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อทุกคนแน่นอนนะคะ ตรงนี้ย้ำเลยว่าทุกคนต้องได้นะคะ ไม่ใช่ว่าได้แค่ สองร้อย กับ สามร้อย เดิมนะ ทุกคนจะต้องได้เพิ่ม สองร้อย บาทนี้แน่ๆทุกคนและได้เป็นเวลา หก เดือนด้วยนะคะ แต่วันนี้สำหรับใครที่เข้าไปเช็คแล้วไม่มีนะคะ ก็คือจะต้องทำแบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเงินที่เขาเพิ่มให้เรา สองร้อย บาทนี้นะคะ มันจะเป็นเงินคนละส่วนกับเงินที่เราได้อยู่แล้วเป็นประจำเดือนละ สองร้อย กับ สามร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปที่ร้านค้าที่เขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง หรือว่าร้านค้าที่เขามีแอปพลิเคชันถุงเงินอยู่แล้วนะคะ ร้านนี้เขาถึงจะเช็คในแอปพลิเคชันถุงเงินให้เราได้ว่ามันมีเงิน สองร้อย บาทนี้แน่ๆนะคะ ในบัตรนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ซื้อกับร้านที่เขาเป็นเครื่องรูดนะคะ เขาก็จะเช็คในส่วนของเงิน สองร้อย ตรงเนี้ยให้เราไม่ได้นะคะ มันจะต้องทำการเช็คเงิน สองร้อย ที่เขาเพิ่มให้เนี่ยในแอปพลิเคชันถุงเงินเท่านั้น ซึ่งแอปพลิเคชันถุงเงินเนี่ยจะเป็นส่วนของร้านค้านะคะ ซึ่งร้านค้าเขาจะมีอยู่แล้วนะคะ แอปพลิเคชันถุงเงิน เพราะฉะนั้นให้เรานะคะ บอกกับร้านค้าเลยว่าเงินนี้เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ การเพิ่มกำลังซื้อนะคะ โดยจะเป็นแบนเนอร์ในในแอปพลิเคชันถุงเงินนะคะ เป็นแบนเนอร์สีส้มๆนะคะ ที่เขียนว่าเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ก็คือให้ร้านค้าเนี่ยเขากดที่แอปพลิเคชันตรงนั้นเลยนะคะ เพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาก็จะไม่ทราบว่ามันมีแบนเนอร์อันเนี้ยเพิ่มขึ้นมาให้ เขาก็เลยบอกเราว่าเราไม่มีสิทธิ์ใน สองร้อย ตรงนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเขาเข้าไปเช็คในแบนเนอร์ตรงเนี้ยเราจะได้รับ สองร้อย นี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปซื้อที่ร้านไหนแล้วเขาบอกว่าเราไม่มีตรงนี้นะคะ ก็ให้เราบอกเขาเลยว่าให้เขาเข้าไปที่แอปพลิเคชันถุงเงินนะคะ แล้วก็ให้เขากดที่แบนเนอร์สีส้มๆที่เขียนว่าเพิ่มกำลังซื้อนะคะ อันนี้จะรวมถึงคนที่ได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนด้วยนะคะ ก็คือจะได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือจะต้องไปใช้กับร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน หรือว่าเป็นร้านค้าที่ร่วมรายการคนละครึ่งนะคะ ร้านพวกนี้เขาจะมีแอปถุงเงินแน่ๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียสิทธิ์ เพราะว่าบางร้านบอกว่าเราไม่ได้เราไม่มีส่วนนี้เพิ่ม เราก็คิดว่าไม่ได้เราก็ปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนหรือว่าจะใช้ผ่านบัตรประชาชนนะคะ ทุกคนจะได้สิทธิ์เพิ่มในส่วนนี้แน่นอน สองร้อย แล้วที่สำคัญเงิน สองร้อย ที่เขาเพิ่มให้ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ให้หมดเดือนต่อเดือนด้วยนะคะ ไม่สามารถทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นของใหม่นะ เพิ่งเริ่มวันนี้วันแรกนะคะ ร้านค้าบางร้านเขาอาจจะยังไม่ทราบว่ามีตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็ให้เราบอกเขาได้เลย เราจะได้ไม่เสียสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ แจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะ หรือว่าจะกดแชร์คลิปนี้ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันด้วยก็ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิทธิ์ในส่วนของเงิน สองร้อย ที่รัฐบาลเพิ่มให้ตรงนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ